ถ้าเขาเก่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้คุณครูให้ฝึกก่อน นั่งดีๆเด้อค่ะลูกค้า ไม่ตรงไม่ดี บลูกค้ากันสร้างเด้อค่ะโต๊ะเก้าอี้เด้อค่ะ
เราก็ตัดตรงเรื่อย
ปลายผม มันจะเป็นปลายแหลมเนาะ ปลายแหลมๆแบบนี้
แล้วเขียนว่า
ทีนี้คุณครูจะให้
ตัดตรง
ตัด
ตรงหนีบตรง
ตรง ต้องฝึกมือก่อนนะ ฝึกใช้กรรไกร ฝึกใช้ความอดทนก่อน 3 นิ้วก็ยังสั่นเลย ได้สิไปยังยาก อ่ะ 4 นิ้วนะคะ ว่าจับปลายผม นี่ จับกรรไกรเนาะ ค่อยๆทำนะคะ เราจะตัด 0 องศา 0 ก็คือ 0 เด้บ่มี 1 2 3 0 ก็คือ 0 องศานะคะ เอาฐานก่อนเนาะ เอาฐานมาก่อน ดึงตรงตรงหวีตรงตรงนิ้วนะคะ นิ้ว
อันนี้ตัดตรง
อันนี้เกี่ยวฐานมา นิ้วชี้และนิ้วกลาง วัดลงไปประมาณ 4 นิ้ว หนีบตรง
ตรง
ตัดแล้วนะ ตรงแล้วนะ ได้ฐานหรือยัง
ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาฐาน เกี่ยวเอาฐานมานะคะ แล้วก็ด้านข้าง ดึงตรงๆนะคะ ดึงตรงๆ ชึบ 0 องศาไหม
ศูนย์
0 ก็คือ 0 วันนี้ยังไม่ให้ยกขึ้นมาตัด เพราะมือนักเรียนยังไม่แข็งแรงพอ นะคะ
ส่งความสูงให้เลย
ต้องบอกว่าเพราะมือนักเรียนยังไม่แข็งแรงพอนะ ถ้าเราแข็งแรงพอ ได้แล้ว เขาสิเอาขึ้นมาเขากับมาตัดก็ได้ ตรงไหม
ตรง
โอเค เกี่ยวเอาฐานนะคะ แล้วก็เอาช่อถัดไป 0 องศาก็คือ 0 องศา วันนี้ก็จะได้นั่งหน่อยก้มหน่อยเด้อ มื้อแรกก็ต้องไปกินยาแก้ปวดเอา แล้วก็ มาด้านซ้าย สังเกตว่าคุณครูพาทำทีละขั้นตอนช้าๆนะคะ อย่าให้นักเรียนเป็น อย่าเพิ่งบิดมือแรงนะ เดี๋ยวมันจะดีด ถ้าเก่งแล้วก็ยกขึ้นมานะ เสร็จแล้วหวีลง เวลาหวี ก็หวีไปตามลายผมนะคะ โค้งลงมันก็จะโค้งไปกับเรา แบะออกมันก็แบะมากับเรานะ ชั้นถัดไป ฉีดน้ำ เก็บกรรไกร ถือกระบอกน้ำ มือนี้ถือหวี ห้ามทำกรรไกรตกเด็ดขาด
ไม่คม
ครูบอกว่าถ้าแบ่งผมตรงก็ตัดตรง มีบางคนแบ่งผมไม่ตรง ครูถึงบอกว่าสังเกตมันให้มันตรงตรง ปล่อยลงมาแล้ว ชั้นที่2เราก็เห็นอะไรคะ เห็นฐานไหมคะ
เห็นค่ะ
ถ้าเห็นฐานก็ถือว่าโอเคนะคะ แต่ถ้าใครแบ่งผมหนา มันจะมองเห็นฐานไหม
ไม่
ไม่เห็นแน่นอนนะคะ
คน
บอกไว้ก่อนเลย
อันนี้ค่ะไม่รู้
ตัดตรงไหนก่อน
ค่ะ
ตรงกลางนะคะ เกี่ยวเอาฐานมานะคะ เกี่ยวเอาแค่พอเห็นเด้อ ไม่ต้องเกี่ยวมาหมดก็ได้ เพราะว่าถ้าไปเกี่ยวเอาหมดมันก็จะบ่แล้วจักเทื่อ ตัดชึบ ชึบ ตัดทางไหนอีก ตัดขวา ตัดซ้าย ตัดซ้าย ตัดขวาแล้วแต่เรานะคะ ง่ายไหมคะ
ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่
ง่าย